อ่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้จะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายกับคุณแม่ยงนะครับแอดมินก็มาตามนัดนะครับ เพราะว่าแม่ยงเพิ่นบอกว่าวันที่ สิบห้าเขามาตามนะครับ และเช้าวันที่ สิบหกเขามาตามอีกรอบนะครับ อ่ะรออีก สองวันนะครับ เช้าวันที่ สิบหกนะครับแอดมินมาเอาตอนนั้นก็คือเช้าวันที่สองนะครับ วันหวยออกนะครับ แม่นตรงเป๊ะนะครับ ถ้าโชคดีงวดนี้นะครับ คุณพ่อบอกว่าจะเช่าลานจอดรถไว้ให้จอด เอฟ ซี <laughs> เอฟ ซี คุณแม่นะครับ อ่ะคุณแม่อารมณ์ดีนะครับน่าจะฝันดีนะครับอ่ะไปติดตามกัน พี่หวัดดีนะครับเด้อสวัสดีสวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับ
เออ
ฮะ <laughs> เพิ่งเฮ็ดงานแล้วบ่แม่ นายกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะมาถึงแล้วคุณแม่ยงนะครับ ว่าจะล่อเจ็ดตังเจ็ดตังก็บ่แล้วจักเถื่อ
ไม่ใช่เดี๋ยว
อยู่ในรถนะครับ ตั้งกล่องอยู่กล่องเพิ่นหลายโตครับ เพิ่นตั้งกล่องอยู่
อ่าลาตังวันละ
ครับ
มาตาทางได้
ไถหน้าแม่บ่
บ่ใส่หน้าผู้หนึง
อืม ครับ
ต้องข่อยนั่นลอกกลาง
ก็ล็อกกลางไถแล้วล่ะ
ยังบ่ทันไถอยู่พุ่นยัง
อ๋อต่อ
ยังไถทงพุ่น
ครับ เอฟ ซี แม่ก็มาหลายหลายนะครับขอให้โชคดีนะครับเรื่องงวดนี้นะครับ เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับ
อ้าย
อืมขอให้ปังๆนะครับอ่ะขอให้ปังๆขอให้แม่นๆคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
แม่เพิ่นก็ดีใจนำนะครับ
เขาแน่กับไข่แน่กับยัง
ถ้ามี ได้โชคดีเนาะครับแม่ อ่ะ
มาตาทางได้ก่อน
ผมไปดอนพุตาครับ
เอา
ไปดอนพุตาบ้านโป่งเชือก
โอ
ครับ
้
เพิ่นเลี้ยงดอนครับนี่เพิ่นเลี้ยงดอนพุตาเพิ่นเลี้ยงพุตา
มันนี่ โอ
ผมก็เลย
้
ไปขอโชคลาภกับปู่เพิ่นนั่นนะครับเพิ่นก็เคยที่ผ่านดอนพุตา
หมอ
ครับ เดี๋ยวปลดหนี้ธกสได้ซื้อรถไถรถเกี่ยวกันนะครับ
โอ
ครับเพิ่นก็โชคดีคือกันนะครับอารมณ์ดีดี
้
อ่ะสำหรับงวดนี้ก็มาเอาแนวทาง
นะครับแสดงว่าฝันดีบ่แม่
บ่ได้ฝันแล้วมื้อนี้
บ่ครับ
ยังยังยังบ่ฝัน
อืม ถามว่าฝันก็แสดงว่ายังตัวเดิม นะครับเนาะ
จ้า
ยังเป็นตัวเดิมให้ตัวได้ก็แม่ตอนนั้น
จ้า หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ยังบ่พันกันพันก็คือพันบ่ได้ตัวบ่อำคันพันนั่นบอกปุ๊บ
ขึ้นนี่ ครับ ครับ แม่บ่ได้อำ
บ่ว่าบ่ได้อำบ่ได้ว่ากูพันมื้อนี้มึงก็พัน ไม่เอา
ครับ บ่แม่น
คันพันก็คือพัน
ครับ
เบิ่งเอา
คันเพิ่นให้ก็เพิ่นก็ให้คันเพิ่นบ่ให้แล้วก็คือบ่ให้
ครับ ครับ
บ่ให้ชูซี่ชวนชนน่ะ
อืม
ครับเพิ่นไว้ซูซี่พร้อม
อืมก็ให้พอแล้วกินกับเขาวกันเนาะ
ครับ
จ้า คันว่าพันก็คือพัน
ครับ
คัน
ข้าวกินบ่งอเอากับเขาวนี่
กินของหวานกับข้าว
แล้วอูก็บ่ได้เมียนคือ
บ่เป็นหยังนี่ล่ะข่อยสินั่งให้มันหมานเดี๋ยวนี้
นั่งละ นั่งไหนมันมัน
เออ นั่งก็สินั่งอูเจ้าอีแม่เอ้ย อ่าเอา
หามันได้
เออเว้าอีดีบ่ว่าเล่นสินั่ง
อืม
อ่ะพี่น้องคุยกับแม่ยงนะคะ
มา มานั่งก่อนมันอูได้เด้อ
ครับ <laughs>
เนาะ ฟาส เอฟ ซี มาหลายแต่พี่น้องสองร้อยกว่าท่านสวัสดี
โอ้
ทุกทุกท่านเด้อพี่น้องอ่ะคุยกับแม่ยงซะก่อนพอดีได้เศร้าเมื่อยนะคะเนาะ
เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย
เป็นเจ้าไดแม่
ยังบ่พันยังบ่พัน
ครับ
บอก
คันพันนั่นเพิ่นมาบอกแหละ
ยัง โอ้ขันฟันนี่เพิ่นสิมาหาเลยเนาะ
อืม
จ้าเพิ่นสิมาหาเลย
อืม เพิ่น
เพิ่นกับมอยซูซี่เนาะแม่เนาะ
บ่ให้ซูซี่แล้วเพิ่นบ่ให้ซูซี่ซูชนเด้
อืมครับ
เพิ่นบอกแล้วเนาะตอนนั้นเนาะเพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นอาจจะบ่อยากเว้าหลายเทื่อเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวนี้ จ้า เพิ่นบ่เว้าหลายเทื่อเด้
ลำลีลำไรเพิ่นก็อาจจะบ่มาคือกันกับคนนี่ล่ะ
เออ
บัด
ซูซี่หลายเพิ่นสิหายไป
บ่ได้ตัวดีซ้ำได้บัดนี้
บ่ได้ตอนนี้ คันเพิ่นสิให้สิบเจ็ด สิบเจ็ดข้าวเรียงบ่ยาก
อันนั้นหักให้อีหลีเนาะค่ะเนาะ
ให้อีหลีอันน่ะอันนี้ยังบ่พันน่ะคันบ่พันก็คือว่าบ่พัน
เราต้องเว้าความจริงเนาะค่ะเนาะ
บอกความจริงไปเลย
กับฝันก็คือให้
คันพันก็ให้เลยพัน
ค่ะ คันบ่ได้คือบ่ได้เนาะแม่
มันบ่ได้ก็คือบ่ได้บ่ให้บ่บ่บ่ประลบประเหลียวเลย
อืม
เอาตรงๆเลยอ่ะ
เฮาก็ซื่อสัตย์อยู่แล้วเฮาก็คนซื่อสัตย์เนาะค่ะเนาะ
ซื่อๆคันบอกไปก็อุ้ยอุ้ย
แต่ว่า เอฟ ซี เขาเจ้าก็เชื่อแม่อยู่เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหยังดอกฝันบ่ฝันก็คือแค่ให้มาเล่นนำแม่ซะก่อน
โอ้
ก็บ่แน่เทื่อเพิ่นฝันจังซี้นะ
ถ้าแมลงเนาะหาเพิ่นให้บอกบ่ได้เด้
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่า มื้ออื่นเฮามีนัดก็ดี <laughs> ย่านมันพลาดจังซี้นะ
เนาะ
ค่ะ
หาบอกถึก หูถือข้อไปมื้อนี้แฮ่งวันศีลเนาะ
มื้อใดวันศีล
มื้อนี้เขาว่าวันศีลนี่จักศีลหยัง
วันนี้วันดีเลยแม่วันพระนะมัน
นั่น
ครับ
มายายก็มาหาหนุ่ม นมเพิ่นไว้จักคน
โอ้
หาเพิ่นเมื่อมื้อแลง
โอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อบอกเพิ่นแน่แม่หนูละคิดเถอะเด้ เพราะว่ามันมันดังแล้วหนูก็คิด
เนาะ
คันว่ามันดังแล้วหนูก็ย้านเพิ่นตื่นเพิ่นถ่วงไว้จังซี้นะคะ
แม่น
มันบ่แน่ได้แนวเฮาเหลียวบ่เห็นเนาะ
โอ้ยเหลียวบ่เห็นโตเฮ้ย
เฮ็ดจั่งใดเพราะว่าแอดมินคือมาดูแต่เพราะว่าจั่งซี้นะ มันก็คิดเด้เนาะ
ฮะ
แม่นบ่เจ้าว่า
เขาก็ถามตื้น
ค่ะ
เมื่อยามแลงกับผู้นั้นผู้นี้มาทางบ่ทันได้บ่ทัน <laughs> อันบ่พันสิสู้สิไอ้พันก็บ่เป็นพันแหละเนาะอันบ่ได้พัน
เจ้ารถ ที่แม่รถ เอฟ ซี รถเท้าเลาะเฮือนก็บ่อึดเนาะ
<laughs>
เลาะในโทรศัพท์ก็เยอะเนาะโอ้พี่น้อง
อันบ่พันก็คือบ่พันบ่ได้ตัวบ่ได้อันนี้นี่
ค่ะ แสดง
จักสิตัวไปยังบ่พัน
ค่ะ
บ้านมหาชัยผู้แก็บ
อันแสดงว่าเขาเจ้าก็ติดตามคักแน่อยู่เด้หนูว่า
บ่
เอ้ากันเบิ่งในเลาะบ้านแม่นะสิอยู่ในโทรศัพท์อีก อย่าลืมไปตามแม่ยงนะว่าซั่น
เออ
ไปอยู่แล้วหนูว่าแต่ว่าหันฝันบ่ฝันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เมื่อมื้อนึง หลานสาว
อันสาวบ่
<laughs> มาเบิ่งเจ้าเพิ่นว่า
เบิ่งในโทรศัพท์บ่เบิ่งในโทรศัพท์บ่คะอีแม่มาเบิ่งเจ้าว่าติ
มาเบิ่งเจ้าบ่ได้ป้าเพิ่นว่า
<laughs>
ไปเบิ่งเห็นเสือแดงอันนั้นกูบ่อันนี้
อ๋อ <laughs>
เจ้าแล้วอันนี้คือหัวเก่งแต่เพิ่นว่าเจ้าแล้วเดี๋ยวเพิ่นว่า
เอามันม่วนเนาะม่วนเนาะคุยนะแม่ม่วน เอฟ ซี ว่าม่วนหนูน่ะตอบคอมเมนต์ก็บ่ทันบ่ได้ไปตอบแล้วหนูมันหลายมันหลายช่องเนาะหนูก็ตอบบ่ทัน
เออ
เพราะว่าเราต้องเข้าไปกดเขาเว้าหยังก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์สินะ
โอ
บ่มีเวลาเข้าไป้ตอบมันหลายโพด
จ้าจ้าจ้า
จ้ะอ่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเทื่อก็บ่ได้ตอบมันเมื่อย
แม่นติเอ็น
เนาะแม่
เมื่อยเฮ็ดแต่เด้ก็เฮ็ดจังซี่
เมื่อยแล้วไปตากแดดหน้าดำ
ว้าว
อืม
ว่าจะไปบ้านนั่นว่าจะ
เมื่อยอยู่เด้ออย่าว่าบ่เมื่อยเด้
เออ
ค่ะ ท่านก็บ่ว่าล่ะให้ถึกรางวัลใหญ่นำเขาแหน่
<laughs>
เนาะแม่
มาขอโชคกับแม่นี่ล่ะ
โอ้ย
เอาเลยครับไม่เอาไม่เอาแม่
ให้รางวัลใหญ่ๆถึกรางวัลใหญ่ๆแน่จัง
บ่ เจ้าฝันอยู่บ่อ้าย
บัวได้ครับผมมาไถนา
ติ มาไถนาเจ้าก็สิบ่ได้เลขดีนำเพิ่นบ่เฮามาเอานำแม่ยงนี่บ่
บ่แล้วครับนี่นะนะขออยู่
ไสนาอยู่ไส
หน้าติดกันนี่ล่ะติ
ลูกหลานบ่แม่
แม่
หลานเขยอัน้นี้
โอ หลานเคย
เคยเพิ่น
บ่ไปไถให้ข่อยแหน่อยู่บ้านมหาชัยพุ่น
เพิ่นก็มาเผาเอารถเพิ่นอยู่หนองกุ้งใหญ่พุ่นอันนี้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
มาขอเอาเขาไอ้มาขอเอารถ
มาเผาเอารถอย่ารถนี้เขาแล้วนี้เขาก็ไถแล้วเขาก็
อืม ย้านบ่ไถให้เฮาบ่
การบ่ไถให้
โอ้เฝ้าเอาเลยเนาะเดี๋ยวเฝ้าเฮ็ดคลิปจังเมื่อเฝ้าซั่นเฮาเฮาบ่ได้นำเขา
<laughs> บ่ทันได้หว่านบ่เดียว
เฮาก็บ่ทันได้ไถเนาะก็จักสิเมื่อเฝ้าเอารถไถคือกันมื้อแลงมื้อวานนี่ไปแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว
รถไถว่าจะได
รถไถเพิ่นก็ยังค้างานอยู่
นั่นเห็นบ่ล่ะมันบ่ได้เด้หน้านี่
โอ้ยบ่ได้แหละ
มันเป็นวินาทีทองของเขาเนาะเฮ็ดจั่งใดคันเฮาบ่ไปเฝ้าจ้างเขาก็บ่ไปให้เฮา
อือ โอ้ย
คุณแม่มื้ออื่นสรุปแล้วให้ผมมาตามอีกมื้อหนึงเนาะครับเนาะเพื่อฝันมื้อแลงเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันดี
ค่ะ
ห้าพัน
พร้อมเป็นวันพระ
ห้าพันหวะ
ครับ
อืม
ถ้าบ่ฝันก็คือย้ำตัวเดิม
จ้า
ครับ
มาเล่นพี่น้องเลยแต่ว่าแม่ก็เว้าสู่เอฟ
ก็มาตาม
ซี ฟังแน่ฝันบ่ฝันจังใดก็
กันแน่ก็บ่พันงวดนี่บ่พันกันยังว่า
ครับยังบ่ได้ฝันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ยังบ่ได้พัน
ครับ คุณแม่ก็ยังบ่ได้ฝันนะครับเด้อเพิ่นก็ยังบ่ได้ฝันนะครับถ้าเพิ่นฝันเพิ่นจะบ่แพงเพิ่นแม่คุณแม่ยง
ค่ะ
โอ้ยจักสิบ่แพงไว้หยังพันคือว่าพันกันบ่พันแล้วก็แล้วเลย
เพิ่นจะบ่แพง ครับ
ขอแป๊กคือเก่าบ่
ครับ
ขอแป๊กคือเก่าดนๆ
ได้บ่เนาะ เนาะ
ครับ
จังแป๊ก
อย่าเอาแบบแป๊กคือเก่านะหนูว่า ถ้าแม่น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 เลขเขางวดนี้เนาะ
อ่ะ
เอฟ ซี แต่สิถือหลายอยู่เลยเนาะว่า
แม่น
อีหลีเพราะว่าคนเบิ่งหลายไหมค่ะคนติดตามมีแม่หลาย
แม่น เขาก็ว่าอยู่ไปซื้อกับเขาก็เปิดเบิ่งเขาก็ว่าเห็นว่าเห็น
อืม ค่ะ
เห็นแม่ยงเหรอครับ
นั่นแล้วไปใช้มิตรนาแม่ยงเบิดไหม
อ่ะ
วันดีกันเลย
กาดดีๆดอก เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่ารออยู่พรุ่งนี้ก็จะรอได้
อ่า
ถ้าบ่รอถ้าแม่ยงมาฝันมื้ออื่นนะครับ แม่ยงเพิ่นก็จะย้ำความฝันเดิมเพิ่นนะครับ ความฝันในกำตะกะแตนมีเด็กน้อยโยนมาจากพูนเฮือนหลังนั้นเถียงหลังนั้นมาเถียงหลังนี้แม่ยงก็กำเอาตึ๊บนะครับ
แม่เรา ให้แม่เรา
เปิดออกมาได้กำตะกะแตน
เจ้าเรามันสะใจคือเงียบ
เอาให้แม่เล่าให้ฟังก่อนนะเป็นจังไดความฝันมื้อนั้น
เอ๊ะก็ความพันเด็กหน่อย แกงอันนั้นมาให้ตั๊กแตน
ครับ
แกงมากมือหานี่กำปึ๊บ
ครับ
เปิดเบิ่งมันเป็นตั๊กแตนแดงจึงคือกำ
ค่ะ
ครับ
เอา เพิ่นบ่ให้เป็นโตอันนี้เพิ่นให้ตีอันนี้
ครับเพิ่นให้ตีเอาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ฟังชัดๆเด้อพี่น้อง
คันเพิ่นตีถือก็ตีถือตีบ่ถือแล้วก็แล้ว <laughs> คันเพิ่นสิให้หว่า
ครับ
มันอยู่นะคนตีคือเก่า
บ่มั่นใจบ่มั่นใจญ้อนหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นโต
ค่ะ
ครับ
คันเพิ่นให้เป็นโตคือสิบเจ็ดน่ะสิบเจ็ดเอามาซับสิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ
ครับ
โอ
สิบเจ็ดเนี่ยมัน้
ยนี่
ได้ยินเต็มหูเลย
ได้ยินเต็มหูเลยอ่ะ
สิบเจ็ดเนี่ยได้ยินเต็มหู
ได้ยินเต็มหูเลยอ่ะ
แต่ว่าอัน
สิบเจ็ดสิบเจ็ดนี่มันละ
ค่ะ
มึงแน่
แม่
แงกไปน่ะมันบ่เห็นไผบาทนี่
ครับ
อันที่ว่าได้ยินเต็มหูคล้ายๆลักษณะแบบนี้เคยได้จักเทื่อแล้วก็แม่อันที่ว่าเพิ่นเล่าให้ฟังในหู
โอ้ยบ่ละบ่ละงินอันเฮาก็ละงินเทื่อนั่นเทื่อเทื่ออันออกสิบสองนั่น กระเป๋าเงินเฮียน่ะเพิ่นก็เก็บให้แล้วเพิ่นก็มานับสิบ
อ๋อ
ครับ
สองสิบสองพุ่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเทื่ออันสิบเจ็ดนี่คักขนาดเนาะ
สิบเจ็ดนี่คักขนาดสิบเจ็ด
อ๋อ แต่ว่ามันแบบว่าไอ้สิบเจ็ดลงน่ะคือลงหมดสุดท้ายเนาะคนบ่ได้เบิ่งเนาะคนพลาดหลาย
แม่น มันออกกระตู้เพิ่นบอกกระตู้บอกจังบ่ได้แม่นบ่สามโมงเช้า
อ่า
ครับ
ค่ะ
มื้อเช้าก็ออกบาดนี่มื้อวันที่สอง
นั่นแล้ว
หางแงกไปเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ค่ะ
มิจันลั่นเลาะลงไป
แม่ก็อ้อมเบิ่งบ่เห็นไผเลย
อ๋อ โอ้ยบ่ไปแล้วไปน้อมาสับเหล็ก
ครับ
งวดนี้หนูหล่นล่ออยู่วานเขาห้องบอกแล้วหนูฝากมาสิเพิ่นก็สิห้องบอกแล้วหนูคิดจ้ะเพิ่นก็สิห้องบอกก็เนาะคันห้องบอกเฮาก็สิเออมีกำลังใจอะนะว่า
อืม
เบิ่งหันเจ้าถือบ่
ก็สิได้ตัวดีบอกบ่ถือ
บ่บ่ถือ
จ้ะ มันได้อยู่เลขหันมัน
ผมซื้อสามโตวกับแม่
มันได้เครื่องเลยบ่ได้เอาไป
ผมซื้อสามโตว
โอ้แม่นแม่น
เลขมันได้อยู่แต่ว่าคันเครื่องน่ะคือบ่ได้เอาจักเทื่อ อยากได้แต่เต็มหวะ
โอ้ยเพิ่นก็อยากได้เต็ม
ก็อยากได้เต็มมันแหละ
ก็ว่าเครื่องคันว่าเครื่องนึง
สิบล้านสิบสองล้านไปพุ่นแล้วเนาะ
ค่ะแมนลอตเตอรี่ก็ซื้ออยู่ของบ่ถือ เสียโตสองโตไว้จังซั่นเนาะแม่อืม
กับ เพิ่นบ่อันนั้นบ่พันเพิ่นบ่เขาให้ก็บ่เขาให้
ครับ
อืมหรือว่ามื้ออื่นคือเก่าบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
จังว่าเออนี่แหละ
ไม่แน่นะครับมื้อนี้เป็น
ก็บ่แน่
วันดีนะครับ เพิ่นอาจจะมาเข้าฝันมื้อนี้เดี๋ยวผมมื้อเช้าถ้าเช้าผมจะมาตามอีกเทื่อนึงนะครับ
มื้ออื่นมาแต่ดึกบ่เหรอ
ครับ
มื้ออื่นมาแต่ดึก
ก็ประมาณเจ็ดโมงเนี่ยแม่มาหน้าพี่ละผมมาตามอยู่หน้าคือเก่านะครับ
แล้วแต่สิ เอ๋
อ่าเอาสั่นบ่เอาโทรศัพท์ไปได้
ครับ ตอนนี้ก็คุณแม่ให้เป็นแนวทางไว้เพราะว่าคุณแม่เพิ่นตีความฝันนะครับเพิ่นตีความฝันจากเพิ่นฝันนะครับ คุณแม่ตีเป็นตัวใดก่อนจำได้บ่
จำได้
ตัวใดแม่
หนึ่งศูนย์ห้า
กับหยังสองตัว
กับอันหนึ่งห้า
ครับ นี่เลยครับเลยคุณแม่ตีนะครับหนึ่งศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะครับอ่ะนี่แหละเป็นตัวเลขที่แม่ยงเพิ่นตีให้นะครับ
อันนี้
ตีจากความฝัน แต่ว่าเพิ่นยังมาบอกเป็นโตนะครับกับมืออื่นนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้ถ้าเพิ่นมามาบอกก็ให้ยึดเอาตัวนี้เนาะแม่เนาะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อโชคดีนะครับ
จ้า
เพื่อเพิ่นให้งวดที่สองแต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าจะให้สามงวดติดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมเพิ่นสะกิดบ่แม่เพิ่นสะกิดไปเอาแม่ไปเอาแม่เพิ่นจะให้อยู่สามงวด
ให้สามงวดเพิ่นว่า
ครับ
ไปเอาแม่มาติเอาศอกทางวะ
อืม
เอาศอกทางไว้เลย
ให้ไปเอาเงินก่อน
ไปเอาแม่ไปเอาแม่เพิ่นว่าจักเอาไปเอาหยัง
ครับ
เลขถึงเลย
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นว่าไปเอาแม่เพิ่นอายุสามงวดเพิ่นว่า
ค่ะ อันนี้ถือว่างวดแรก
เมื่อยามแลงไปคือวัดลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อสิ
<laughs> โชคดีเนาะแม่เนาะถึกเลขหน้าสามตัวแปดสามสามนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณแม่ให้สามตัวสามสองห้าสองตัวหนึ่งเจ็ดกับสามสามเนาะแม่ให้ตอนนั้นเนาะ
ให้ตอนนั้น
ครับ
คิดอยู่ว่าสามสามมันได้ลงใส่คิดว่าอยู่สามสามก็ได้
ครับ
ค่ะ
ก็สิซื้อสามสามไว้
ไปลงโตที่
ก็เลยได้ซื้อเนาะ
อืม
เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวนะครับแปดสามสามนะครับ
โชคดีเด้
คุณแม่คุณพ่อมันก็โชคดีโชคดีเบิดเฮือนนะครับลูกสาวกับโชคดี
เลขท้ายก็ได้หลายพันอยู่เด้อ
ให้สิ
เลขท้ายใบหนึ่งสี่พันเห็นบ่
สี่พัน
จ้ะ
ครับ
จักรางวัลที่เธอได้อันนี้
มันเขาเอิ้นเขาเอิ้นเลขท้ายสามตัวค่ะ
เลขท้ายสามตัวครับ
บ่
มันจะมีเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัว แล้วก็เลขสองตัว
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งแม่โชคดีเลยคันเลขท้ายคันคันเลขท้ายสองตัวมันพอได้หน่อยนะ
สองพันบ่
<laughs> อันนี้มันได้หลาย <laughs> อย่างหน่อยก็ให้มีรางวัลหนึ่งสี่พันนี่ก็ยังไข่เนาะนะคะ
หกเครื่อง
ก็สิประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยกันถือกันคักกันแล้วเนาะครับเนาะ
นะ
ถือกันดังเลยเหรอเนาะ
แม่แม่แล้วมีคนเบิ่งหลายไหมคะเดี๋ยว
ครับ
เมียน
นี้คือ เอฟ ซี เขาเบิ่งเล่านะเพราะว่า
เมียนครับเมียน
หนึ่งแม่เป็นคนที่แบบว่าเราเราเป็นธรรมชาตินะเราไม่ได้เสียแสงแล้วก็สองเราก็ฟันก็คือฟันอีหลีเด้
นายนายกมาเหมือนแหง
มันเป็นเรื่องจริง
น่ะสาวเพิ่นว่าเจ้าเขาทรงบ่ค่อยบ่จักเขาทรงมันยังเป็นเขาทรง
คนธรรมดาเดี๋ยวครับแล้วครับปันแม่นได้ถือเนาะ
ครับ
แม่นก็แม่นอีหลีพี่น้อง
เจ้าพันบ่น่ะสาวพันเอาบ่ได้อันนี้
ครับ
ค่ะอืม เอาพี่น้อง
เพิ่นให้เนาะ
บัดนี้ย้ำตัวเลขที่คุณแม่ซื้อไว้เนี่ยค่ะ ตัวใดแน่เราให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยที่ซื้อไว้แล้ว
ก็ตัวเก่านี่แหละหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละ
หนึ่งศูนย์ห้า
อาจจะซื้อได้อยู่ดอก
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้ว
แต่ว่าก็อย่าลืมตัดเลนเนาะ
จ้า
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
จ้า
บัดนี้ลอตเตอรี่ที่แม่ดึงไว้ไหมคะ
ของพ่อใหญ่นั่นซื้อของของเรากับเราซื้อได้ของเรา
เออของพ่อใหญ่อันว่านั่น
ของพ่อใหญ่นั่นเราซื้ออัน สี่หนึ่ง
แล้วซื้อสี่หนึ่งบ่ สามตัวดิสิบเตอร์มันถึงสามตัวถ่ายมันจะได้ฟังน้ำ
จัก เบิ่งให้เบิ่งก่อน
จำบ่ได้บ่ครับ
เอามาโซ่นะแม่
เอาของพ่อใหญ่โซ่ก่อน
มันตอบจักกะที่ถึงรางวัลที่หนึ่งคนได้
อันนี้ว่า
ถ้าถึง
ถึงเขาอาจจะมีไฟฟ้าเขากันเลยเรียกกันหกล้านเขาว่า
มาอีพ่อกันจัดการ
<laughs> อาจจะโชคดีนะครับถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
ก็มาอยู่หน้าเพิ่นแล้วเนาะแม่เฮ็ดเวี
เอ
ครับ
ยกเนาะ
้ยมาอยู่หน้าแหละ
ค่ะ ยามอยากเมื่อก็จังเมื่อเนาะค่ะเนาะ
อ่ะคุณแม่เพิ่งกระจัดไว้นะครับ
โอ้ยมื้อนี้ก็คำคำจังเมื่อมื้อนี้ก็ได้
ซ้ำอยู่หน้าหลายกว่าเนาะแม่เนาะ
ครับ
นี่ของพ่อใหญ่เสือ
ครับ
ตัวได้นั่น
นี่เอาเบิ่งเอา
เอาเบิ่งเลยดิ โอ้ยพี่น้องเบิ่งรางวัลที่หนึ่งให้แม่ก่อนบ่แม่นบ่แม่นเลขท้ายอันนี้ของพ่อใหญ่บ่นี่
ของพ่อใหญ่เด้อ ของพ่อใหญ่อัน
เก้าสี่หนึ่ง
อ่ะผมซื้อไว้เก้าสี่หนึ่งนะครับ
อันนี้ของข่อยอัน
นี่ของคุณแม่นะครับ
นั่นนี่สามศูนย์ห้า
สาม ศูนย์ห้านะครับตรง กับความฝันนะครับแม่เพิ่นตีแบบนี้นะครับเพิ่นก็เลยซื้อแบบนี้นะครับ
สามศูนย์ห้าแล้วก็เก้าสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขหกตัวหนึ่งแปดห้าสามศูนย์ห้า ยายยงเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาส่งข่าวเลยตอนแรงๆ
แม่จะลืมหนูเด้อ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นกันนะครับ
พี่น้อง
ว่าแม่ยงเพิ่นจะฝันแม่นตรงเป๊ะ
ค่ะ
แป๊กคือเก่าวอนะครับเนาะ
แน่ได้ เธอลูกหลานตรวจแล้วว่าจะถึงรางวัลที่หนึ่งเจ้ากันนอ